ข้อมูล
เออ
จนจนเมื่อสองสองวันที่แล้วก็ได้ เออได้ได้
ไปไหนเนี่ย
แอบเอาเวลาบริษัทมันนิดนึง
<laughs>
ก็ รวบรวมรวบรวมความต้องการของโรงเรียนว่าโรงเรียนต้องการอะไรบ้าง
อืม
ก็
ฟังดิ
อืมเออ
ฟังดิฟังดิ
หาเรื่องหาเรื่องเมียหายกันเนี่ย
เอาต่อต่อต่อ
บอกเอาไหมเอาว่า
ก็
เอาให้
ผมได้โทรกลับไปคุยกับครู
มา
ที่ที่โรงเรียนอีกรอบหนึ่งเพราะว่ามันจะมี เรื่องค้างคาใจบางเรื่องเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังมีเรื่องอะไรบ้าง
อืม
ก็ คุยกับทาง ทีมงานที่เขาไปจัดเอ่อ กิจกรรมมอบของมอบทุนให้เด็กที่อยุธยา
อืม
ของ บี ซี ที นะ
อืม
ที่ที่เพิ่งเพิ่งผ่านมา
อ๋อ
วิธี
ของบริษัท
การติดต่อบริษัทเขาผมผมเห็นเขาทำแล้วมันแบบ เออมันได้รับการสนับสนุนจากบริษัทเยอะมากเลย
อืม
ก็เลยก็เลยถามเขาว่าทำยังไงบ้างเขาก็แนะนำแล้วเรียบร้อย
อืม
นะครับ เอ่อตอนนี้ตอนนี้ที่ ที่สรุปมาก็คือว่าจากที่จากที่ที่เราไป เนี่ยสาวๆสาวๆนะอย่างเงี้ยสาวๆ
อืม แม่สาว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 
ไม่แก่นะ
ไม่ใช่เด็ก
ไม่ไม่สาวด้วยต้องเรียกว่าเด็ก
เด็ก
เออลูกเสือลูกเสือ
เด็กน้อยเด็กน้อย
นี่นี่นี่ผู้เป็นพ่ออยู่นี่
ก็มีก็มีไอ้เดี๋ยวผมว่าผมส่งลงไลน์ให้ทุกคนดีกว่า
อ่า
เพราะว่ายื่นไปกระดาษกระดาษก็ เดี๋ยวก็ มันมันดูยาก
เอาคร่าวๆให้ฟังก่อนก็ได้คร่าว
ก็จะมีก็จะมีอุปกรณ์ไฟฟ้า
ๆอืม
ก็จะเป็นพัดลมพัดลมสักประมาณยี่สิบสองตัว
อืม
ที่รวบรวมมาได้
อืมอืม
เพื่อเพื่อเพื่อ ยี่สิบสองตัวถ้าถ้าพูดถึงตัวละ ตัวละ ติดข้างข้างละพันพันห้า
อ๋อ ที่ทางโรงเรียนต้องการเนี่ยขอมาใช่ไหม
ประมาณไม่เกินพันห้า
ติดเพดานติดผนัง
อ่าผมคุยผมคุยกับครูใหม่ล่าสุดก็คือเนี่ยแบบเนี้ย
แบบนี้ใช่ไหม
เพราะว่าเพราะว่าถ้าติดเพดานเนี่ย
อ่าอ่าแบบนี้
สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ถ้าเด็กมันมันเล่นเงี้ย
เตี้ยมันเตี้ย
อืมอืม
มันก็จะไปตีพัดลม
อืม
แล้วก็ลงมาโดนเด็ก
อืม
อันตรายอะไรเพราะฉะนั้นก็ก็เลยคุยว่าแบบแบบเนี้ยจะเหมาะสมที่สุด
อืม โอเค
เออ ห้องนึงอย่างมากก็สักสี่
โอ้ยนู่นไปนู่น
แต่บางห้องก็ยังใช้ได้อยู่
อืม
ซึ่งซึ่งล่าสุดเนี่ยก็คือให้ครูเนี่ยช่วยช่วยดูเรื่องว่า จริง ๆ แล้วห้องไหนที่มันยังที่ที่มันยังใช้ได้อยู่
อืม
เออ เพราะว่าวันที่เราไป survey เนี่ยก็ไม่ได้เปิดทุกตัว
อืมอืม
ก็เลยก็เลย
ตัวไหนที่เปิดแล้วไม่หมุนน่ะเราซื้อ capacitor ไปซ่อมได้เลยนะ
อืม
ใช่
โอ
ทีนี้
เคโอเค
ก็มีพวกกระดานกระดานกระดานไว้บอร์ดอะ
อืม
กระดานไว้บอร์ด
กระดานไว้บอร์ดต้องทุกห้อง
ครับ
เขาใช้ไว้บอร์ดเหรอ
เออ
หรือว่าใช้กระดานชอล์ก
ณณปัจจุบันใช้ไว้บอร์ด
ใช้ไว้บอร์ดแต่
เออ
สภาพมันไม่
น่าจะทุกห้องอะซึ่งมาประมาณสิบกว่าห้องอะ
อืม
สิบข้างล่าง
โอเค
เออสิบสองห้องประมาณ
อืม
ก็ก็ไม่เยอะ
อืม
เสร็จแล้ววัสดุอีกอีกรายการซึ่งอันเนี้ยเราคงไม่ทำหรอกเพราะพวกโต๊ะเก้าอี้อ่ะ มัน
ใช่ใช่
มันมันยากกับเรา
อืม
ออกไปเลย
เออโต๊ะเก้าอี้
อืม
มันค่อนข้างยากกับเราที่จะจัดหาให้
อืม
แต่ว่าครูเองเขาก็ คือตอนเนี้ย อาทิตย์หน้าผมจะได้ราคาของแต่ละชิ้นอะ
อืม
ที่ที่เขา list มาให้เนี่ยว่าที่เราไป list ด้วยกันอะ
อืม
ว่าแต่ละชิ้นราคาเท่าไหร่แล้วก็
อืม
เอามาเราก็จะมาสรุปซึ่งภายในอาทิตย์หน้าวันวันจันทร์เนี่ยเขาบอกเขารับปากว่าเขาจะส่งมาให้พร้อมหนังสือหนังสือของ
อืมอืม
ของ
โอเคโอเค
ทีนี้ทีนี้มันก็มีมันก็มีการบ้านที่ว่า ไอ้พวกพัดลมอย่างเงี้ย พวกหลอดไฟอะไรเงี้ย เราไปติดปั๊บเนี่ย มันก็ไม่เคยใช้ได้เลย เพราะบางจุดอ่ะมันต้องเดินเดินสายไฟใหม่
อืม
การบ้านของเราก็คือว่าเราจะเราจะแบ่งเป็นสองขยักไหม
อืม
คือ
ส่งทีมช่าง
เราเวลาที่เราเราเราได้ของแล้วอ่ะ
อืม
ส่งทีมช่างไปก่อน
อืม
เพื่อไปเตรียมสายฟงสายไฟไว้
อืม
ไม่รู้ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นไง
ทางนู้นหาช่างไม่ได้เหรอคะ
เออ
หาได้ครับแต่ว่ามันมันก็มีสองแบบไงที่
เดี๋ยวค่อยคุยกัน
อืม
แบบแรกก็คือเราส่งทีมช่างไปก่อน
อืม
หรือเหมือนที่พี่เล็กว่าให้ทางนู้นหาช่างเลย
อืม
เออก็ก็จ่ายค่า
อืม
เหมาไปเลย
เพราะว่ากลุ่มแขกจะไป
แต่ใจเย็น
ไม่ถึง
ทีนี้ การส่งการส่งช่างของเรามันมันมันก็แบ่งเป็นเป็นสองภาค
เบียร์
ภาคหนึ่งเราสามารถเลือกได้ว่า ตอนที่ได้ของก่อนวันเด็กอ่ะ
อืม
เราก็เข้าไปเหมือนที่ไปทำที่หลักแดนอ่ะ
อืม
ใช่ไหมเราก็ยกขบวนกันไปแล้วก็ไปนอนโรงเรียนสักสองคืนอะไรเงี้ย
นึกออกว่าหลักแดนนี่นะ
อืม
ชนแดนชนแดนกันชนแดน
หลักแดนหลักแดนนั่นแหละหลักแดนนั่นแหละอ่า
เออเกิดอะไรนะ
ตอนนั้นพอสุมิตรพอสุมิตร
เออพอสุมิตร
อ่า
เนาะแบบนั้นก็ได้ หรือที่ผมคุยไว้กับกลุ่มของของสารฝันไม่ใช่สารฝันเดี๋ยวนี้เปลี่ยนชื่อไปแล้วจำไม่ได้แล้วเออก็
เออกลุ่มนั้นแหละ
เออก็มีทีมเพียงแค่เราบอกว่าเราจะไปทำเมื่อไหร่ อืม แต่ว่าเดือนหน้าเนี่ยเขามีจัดที่ที่บางพระเพื่อไปซ่อมระบบไอ้ของเล่นเด็กทาสีโรงเรียนเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ย
อืม
ซึ่งคือผมก็ไปร่วมร่วมกับเขาทุกครั้งแหละที่เขาจัด
อืม
อืมนะครับ ก็ก็โฆษณาตรงนี้ถ้าใครสะดวกก็ไปร่วมก็ดีนะ
อืม
ก็บางพระเองปีนี้
อืม
ก็เป็นอีก choice หนึ่งถ้าถ้าเกิดว่าเราต้องทำเองอะนะ
อืม
ซึ่งซึ่ง choice นี้มันก็มันก็ดูแบบ รู้สึกมีมีมีคุณค่าเลยเวลาเราเราทำเสร็จอะไรเงี้ย ไปทำที่ที่หลักแดนนะ
อืม
ทรัพย์เจริญ
ใช่ใช่
มันก็มีคุณค่าหน่อยว่าเออนี่มันเป็นความภูมิใจเออลงมือเอง แต่ว่าก็อีก choice หนึ่งก็คือว่าอ่าใช้ใช้เงินทำไปเราก็สบายไม่ต้องไม่ไม่ต้องเหนื่อยยากเดินทางไม่ต้อง
แต่คนนี้ที่สังเกตถ้าเป็นระบบไฟอะค่อนข้างจะ
มันต้องใช้ฝีมือ
แล้วก็
ใช้เวลา
ใช้เวลา
ก็มีปัญหาเรื่องไฟไม่พอ
เนี่ยนะ
เพราะฉะนั้นคือ
พี่โทษเข้าไปดูเรื่องไฟค่ะ
อืม
กี่เฟสกี่เฟส
เออที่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 ทดลอง
สองเฟสเอง
เออ
แล้วมันมันใช้ไม่ปกติมันต้องเป็นสามเฟสแล้วแต่นี่
ถึงเราไม่ได้ฟรี
คือโรงเรียนเขาอ่ะ
ถ้าเรา เป็นสามเฟสเลยได้
มันไม่เหมาะที่จะใช้ไฟมากขนาดนั้นอ่ะ
โอ้ย
ไม่ได้นะใช้ตังค์
คือลำพังลำพังหลอดไฟไฟฟ้าแสงสว่างปั๊มน้ำอะไรเงี้ยมันก็พอแต่ว่าพอติดแอร์ปั๊บก็มิเตอร์มิเตอร์สิบแอมป์นะ
คำถามของเรา
สิบแอมป์สิบห้า
โรงเรียนใช้มิเตอร์แค่สิบแอมป์เอง
ประมาณ
แค่นั้นเองพี่มิเตอร์เล็กอยู่หน้าโรงเรียนอ่ะไอไอวัสดุที่เราจะให้เขาต่อไปมันเป็นเรื่องของที่เราจะโฆษณาประชาสัมพันธ์กิจกรรมของเราอ่ะเออหาคนออกแบบหน่อยได้ไหมอาจจะเอาเอาไอ้ template ที่เราเคยทำมาก่อนหน้านี้เด็กๆมองหน้า
เฮ้ยนั่นไง
ต้องให้เขาเรียก
ไอ้มันมี background ใช้ background หลังก็ได้
ยกมือก็ได้
ครับอยู่อ่ะช่วยดีไซน์มันมีคน
เนี่ยยังชนะเลยเนี่ยยังบอก
ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวสรุปอีกทีหนึงประชุมเตรียมงาน
อันนี้ไม่เสีย
กิจกรรมวันเด็กปี หกเก้า
ก็ไม่ต้องทำมันต้องทำเพราะว่าเพราะว่าถ้าถ้าถ้าเราไม่ทำ
ที่ สุโขทัย
ก็ได้